แล้วพี่น้องมันเมื่อบ้าน ตรงนี้ตรงนี้กันเพิ่นแล้วแล้วเกี่ยวข้าวเจ้าพี่น้อง เพิ่นอัดเฟืองไว้เรียบร้อยอันนี้ข้าวใหญ่พี่น้อง ข้าวใหญ่เด้อพี่น้อง ตุ้ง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  บ่มีโดนท้ายดอกพี่น้องขึ้นต้นไม้ท้าย สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สู้ขู่สู้คนพี่น้อง มาหน้ามาให้คือเก่าพี่น้อง วันนี้มาเมือง มาหมูมามันมาเนื้อเขาพี่น้อง เขาเหลืองเขาใหญ่ พ่อเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ารอรถอยู่ รถบ่มาก็เลยมาเนื้อมาเนื้อเขาออกจากคันแท้พี่น้อง เวลารถเกี่ยว มันจะได้กอเอาแต่เขาจะไม่ได้กอเอาใบหญ้า น้ำไห้นา นะครับ นี่คือเขา เหลืองงาม เหลืองอลามงามตาพี่น้อง เขา เขาพี่น้องมันเนื้อเขาพี่น้องเขา เป็นหมากดีดีพี่น้อง นะครับ วันนี้คลิปสั้นๆมาฝากพี่ตอนน้อง พามองบรรยากาศเขาเรื่องเต็มให้เต็มหน้าพี่น้อง ผู้ซอยพี่น้อง กำลังเนื้อเขาอยู่ บนผู้ซอยผู้จัดการนะครับ นั่นเนื้อเขามันเนื้อเขาซอยเพิ่นพี่น้อง ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่มีคลิปอย่างสิลงพี่น้องเลย เอาบรรยากาศมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไร่อยู่นานั่นแหละพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้อง อันที่เลี้ยวเห็นอยู่นั่นเป็น เขาดอพี่น้องเกี่ยวแล้วแล้ว เพิ่นอัดเฟืองไว้เป็นก้อนไว้พี่น้อง อันเขาดอโอ้มันพี่น้องโทษเขาเจ้าพี่น้อง เพิ่นอัดเฟืองเป็นก้อนเป็นก้อนไว้นะครับ เพิ่นจ้างรถมาอัดเฟืองไว้แต่งัวพี่น้องอันที่เหลือนี่เป็นเขาใหญ่นะครับพี่น้อง ครับ ยังเป็นธงเลยพี่น้องของผม นะครับ ว่ามีอย่างไรพี่น้องวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานี่เขาพี่น้องเม็ดเขาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ตึงตึง พี่น้องขออนุญาตเนื้อเขาจักหน่อยนะพี่น้องนะครับ สิมาถ่ายแต่คลิปหลายเดี๋ยว เมียสิให้พี่น้อง ครับ นี่ครับกิจวัตรประจำวันของวรพลอีสานบ้านโนนพี่น้องอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่แหละ พี่น้อง เขางามคัก มองบรรยากาศรอบๆพี่น้อง หมุนหลายพี่น้องปวดหัวเนาะ หมุนยังกระดอกกระเรียวิ่นหัวพี่น้องอ่ะ อ่าเนื้อเขากันพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันกับวรพลอีสานบ้านโนนพี่น้อง พอดีพี่น้อง ตรงนี้ตรงนี้อันเพิ่นแล้วแล้วเกี่ยวข้าวเจ้าพี่น้อง เพิ่นอัดเฟืองไว้เรียบร้อยอันนี้ข้าวหยวกใหญ่พี่น้อง ใหญ่เด้อพี่น้อง บ่มีโดนท้ายดอกพี่น้องขึ้นต้นไม้ท้าย
อืม เฮ้ย